ปัญหาซื้อ ซื้อฝากสวนยาง กับรับจำนำนี่เหมือนกันไหม เออซื้อฝากขายฝาก อ่ากับจำนำจำนองนี่เหมือนกันไหม
ท่านสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งเพื่อการเผยแพร่งานศาสนาออนไลน์ได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย นายฮาสัน หมานละโต๊ะ เลขบัญชี ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ด เก้า แปด สาม ศูนย์
และคนขายฝากนั่นเป็นคนตัดยาง คนขายฝากพี่น้องเป็นคนตัดยาง อ่า สมมติว่า พี่น้องเนี่ย มีสวนยางอยู่สิบไร่ นะมามามาขายฝากกับผมปะเนี่ย อ่าราคากี่บาทก็ส่วนมาขายฝากนี่พี่น้องนะราคาไม่ไม่เหมือนท้องตลาดเลยอาจจะตกมา อ่าสิบไร่นี่ อ่าสักกี่ล้านล่ะพี่น้องอ่าเนี่ย อ่าสักสักสามล้านแต่ละพี่น้องมาขายฝากสมมุติว่า สักล้านหนึ่งอ่าว่าไปเลยเนาะสักห้าแสนอ่าแล้วแต่ เสร็จแล้วพอมาควายฝากกับผมนี้ อ่าเมื่อเป็นดินสวนยางคนขายฝากคือตัวพี่น้องนั้นไปตัดยาง ไปตัดยางนั้น ทั้งทางที่สวนยางนั้นเมื่อขายฝากกับผมแล้วนี้เป็นกรรมสิทธิ์ของผมแล้วพี่น้อง และตกลงทำสัญญากันว่าจะแบ่งให้กับ ผู้ซื้อคือแบ่งให้กับกับผมนี้เดือนละสี่พัน แต่พออยู่มาอยู่มานะพี่น้องไปคิดแล้วก็เดือนสี่พันก็ไม่จ่ายเสียอ่าไม่ให้ ถามว่าลักษณะเช่นนี้ บาปหรือไม่ อ่าบาปหรือไม่ เอาพี่น้องมีสวนยางมาขายฝากกับผมผมก็ซื้อไว้นะห้าเซน แต่ทำหนังสือสัญญากันว่าอ่า ให้ให้ให้พี่น้องและเจ้าสวนนั่นแหละอืมคิดแหละแต่ว่านั่นแหละเดือนละสี่พันสี่พันสี่พัน จ่ายให้กับผมซึ่งเป็นผู้ซื้อสวนยางดังกล่าว แต่พออยู่มาพี่น้องไม่จ่ายเสียนะเดือนสี่พันผิดคำตกลงสัญญาที่ว่าไว้นะถามว่าบาปหรือไม่อ่าฮารามหรือไม่ ก็มีอยู่สองคำถามในประเด็นนี้พี่น้องนะระหว่างค่ายฝาก สวนยางกับจำนำนี่มันเหมือนกันไหมพี่น้องว่า นะคำตอบของประเด็นนี้พี่น้องนะระหว่างคำว่าค่ายฝากกับจำนำนี่หรือจำนองนี่มันแตกต่างกันไม่เหมือนกัน อ่าไม่เหมือนกัน คือการจำนำแตกต่างกันอย่างไรพี่น้อง กับขายฝากเนี่ย การจำนำจำนองนี้ก็คือพี่น้องเอาทรัพย์สินชิ้นหนึ่งหนึ่งพาไปตั้งจำนำจำนองเช่นรถเครื่อง เสร็จแล้วพี่น้องก็ไปเอาเบียร์มาก่อนนึง อ่า ถ้าสวนยางสิบไร่ก็พี่น้องพาไปจำนอง นะอสังหาริมทรัพย์และพี่น้องนะน่าเรียกว่าจำนอง ในอิสลามเราจำนองและจำนำก็คือกฎหมายเดียวกัน นะแต่ของบ้านเมืองอาจจะว่า ของสังหาริมทรัพย์ที่เลื่อนได้เคลื่อนย้ายได้อาจจะเรียกว่าจำนำนะของอสังหาริมทรัพย์เคลื่อนย้ายไม่ได้เรียกว่าจำนอง นะแต่หลักอิสลามของเราจำนำและจำนองก็คือเดียวกันเหมือนกันพี่น้อง พี่น้องพาสวนยางพารถไปตั้งปั๊บไปติดดีก็มาเอาเบี้ยมาคนหนึ่ง อ่าเอาเบี้ยมาคนหนึ่ง ไอ้รถเครื่องที่ พาไปจำนำสวนยางพาไปจำนำนั้นพี่น้อง เป็นกรรมสิทธิ์ของใคร ก็ยังเป็นกรรมสิทธิ์ของพี่น้องผู้ที่จำนำนั่นแหละหรือ ส่วนผู้รับจำนำนี่ก็คือเป็นแค่เพียงอามานะห์พี่น้องผู้ดูแลทรัพย์สินสมบัตินั้น เอาไว้ขายเมื่อครบกำหนดเวลาชำระหนี้ เช่นพี่น้องเอาเบี้ยไปแล้วปั๊บนาสัญญาหนึ่งปี อ่าเมื่อถึงเวลาครบกำหนดหนึ่งปีพี่น้อง ไม่เสียหนี้ให้นี่ผู้ที่รับจำนำนี้สามารถที่จะขาย ทรัพย์สินสมบัติของพ่อแม่พี่น้องได้ อ่าเพื่อหักหนี้ลบ พี่น้องเอาไปห้าแสนปะนี่อ่าสวนยางสิบไร่ พาไปจำนอง ในระยะเวลาหนึ่งหนึ่งหนึ่งปี พอครบหนึ่งปีนี่พี่น้อง ไม่คืนหนี้ลบห้าแสน ผู้รับจำนำผู้รับจำนองเนี่ย มีสิทธิ์ที่จะขายดินสวนยางนั้นได้หลังจากที่แจ้งข่าวไปยังพี่น้องหรือส่งเรื่องราวไปยังตุกก็ดี แต่ถ้าพี่น้องยังไม่เสียหนี้ที่เลย ที่นั่นแหละนะผู้รับจำนองจำนำขายทรัพย์สินสมบัตินั้นได้และก็หักหนี้ลบได้แค่เพียงห้าแสน ส่วนต่างที่เหลือนี่ คืนลบให้กับผู้ที่จำนำ นี่ก็คือก็ได้ระบบจำนำจำนองพี่น้อง แต่ไอ้ระบบขายฝากนี่ก็คือการขายนี่พี่น้องอ่าขายฝากก็คือการขาย พอขายฝากนี่ ขายฝากพี่น้องลงเล่นะเรื่องราวคำว่าขายฝากเนี่ย ขายฝากก็คือเจ้าของทรัพย์ นะเจ้าของสวนยางนี้ ได้ขายฝาก กับผู้ซื้อคนคนหนึ่งพี่น้องเจ้าสวนยางขายฝากกับผม ด้วยราคาที่ต่ำกว่าจากสามันมิสลีราคาที่เหมาะสม อ่าดินสวนยางอาจจะสามล้านพี่น้องขายฝากหนึ่งล้านขายฝากห้าแสนอ่าตามจากราคาที่เหมาะสมความเป็นจริง พอหลังจากซื้อขายกันแล้วพี่น้องก็มาทำสัญญาตกลงกัน สัญญาตกลงนี้พี่น้องเป็นคำสัญญาตกลงนอกอังกัดนั่น อ่าอังกัดซื้อขายต่างหากเรียกมาบันทึกคำตกลงสัญญาใน กระดาษต่างหาก นะว่าผู้ที่ซื้อไปนี่ อ่าผมนี่พี่น้องเอาสวนยางมาขายฝากกับผมผมซื้อไปนี่ให้สัญญาเลยว่าเขียนตกลงคำมันสัญญาเลยว่า อ่าขายคืนในราคาเดิมในระยะเวลาห้าปีเป็นต้น อ่าผมต้องขายลบให้กับพี่น้องแล้วราคาแต่ได้ที่พี่น้องเอามาขายที่ผมซื้อห้าแสนหาผมขายลบห้าแสนกี่ปีสัญญาห้าปี แต่เมื่อครบห้าปีแล้วนี่ ผู้ขาย อ่าพี่น้องไม่ได้ซื้อลบ อ่า เมื่อไม่ได้ซื้อลบแน่นอนไม่ว่าหยิบบนผมผู้ซื้อนี้ จะต้องขายคืนลบให้แก่พี่น้องเพราะพี่น้องผิดสัญญาเอง เพราะฉะนั้นลักษณะการซื้อขายฝากพันนี้พี่น้อง อาท่านเชคก็ได้เคยตอบเอาไว้แล้วกันเนาะในหนังสือมาติยาโรของเก นะที่เราอ่านกันวันนี้นั้นพี่น้องนะไปเล่ได้มาติยาโรนะของเชคก็ได้หน้าที่เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ อ่าถามเกี่ยวกับอาโปมาโนจูวันยันยีดันอาโปฮุกุมโยนะเนี่ยการซื้อขายแบบสัญญา อ่าหรือบันโดว่าขายฝากพี่น้อง ซึ่งสรุปว่าการซื้อขายฝากดังกล่าวถือว่าฮารอสถือว่าอนุญาตพี่น้องซอ นะถ้าหากว่าครบถ้วนตามชรัตและรุงกุลของการซื้อขาย เนี่ยข้อดีการซื้อขายฝากกับจำนำนี่ต่างกันพี่น้อง ผู้รับจำนำนี้ รถเครื่องที่ก็ตั้งไว้ไม่ได้เป็นมีเล่ไม่ได้เป็นกรรมสิทธิ์ของผู้รับจำนำส่วนยางก็ไม่ได้เป็นมีเล่กรรมสิทธิ์ของผู้รับจำนอง แต่ขณะเดียวกันการซื้อขายฝากเนี่ย มีการซื้อขายพี่น้องการซื้อขายคือการเลื่อนมีเลขกรรมสิทธิ์แห่งการครอบครอง ดินพี่น้องสิบไร่ มาขายฝากครับผมแสดงว่าดินนี้เป็นกรรมสิทธิ์มีเลขของผมผมจะไปตัดยางไปเอาไปทำอะไรเนี่ยดินนี้ทั้งหมดได้ทั้งสิ้น อ่านะ แต่อันหนึ่งคำสัญญาตรงนี้แหละพี่น้อง อืม น้องอังกัดนี้ อ่าจีว่ากันพันผือ อืมเมื่อปิดสัญญา นะไอเรื่องคำสัญญานอกการอังกัดนี้นะเชคก็ดีตอบว่า อ่าคำสัญญาตกลงกันเช่นห้าปีนี่พี่น้องอ่าห้าปีพี่น้องมาซื้อลบผมก็ขายลบ อ่าหรือขายยางที่พี่น้องว่าเดือนละสี่พันนั้น อ่าต้องให้แก่ผู้ซื้อนั่นนะ มีการพิจารณาว่าหากการผิดสัญญาดังกล่าวนี่ อ่าเช่นผู้ซื้อ ไม่ขายคืน อ่าพอครบสัญญานี่ผมไม่ขายลบกับพี่น้อง อ่าเล็กตกลงสัญญากันว่าห้าปี พอครบก็ห้าปีนี่พอพี่น้องมาถึงทวงถามว่าไหนละที่มาขายฝากสวนยางวันนั้นนะเนาะอีมาซื้อลบแหละ อ่าผมก็ว่าไม่ขาย อืม <coughs> หรือว่า อ่าผิดสัญญาโดยไม่ไม่ไม่ง่ายเงินเดือนนะที่พี่น้องตัดยางอยู่นั้นนะที่แลงกันว่าให้ผมเดือนละสี่พันก็ไม่จ่ายให้ ไอ้การผิดสัญญานี้มีการตัดสินพี่น้อง หนึ่ง ถ้าตั้งใจที่จะผิดสัญญาตั้งแต่เนิ่นๆตอนที่ตกลงอังกัดทำสัญญากันนั้น ไอ้นี่ถือว่าฮาราม สองถ้าหากเราไม่ได้ตั้งใจผิดสัญญาตั้งแต่ต้นพี่น้อง อ่าเราสัญญากันแล้วว่า ต้องการที่จะทำตามคำสัญญานั่นแหละห้าปีจะคายลบไม้ แต่บังเอิญว่ามีความจำเป็นหรือมีมัสลฮัตที่โรจีฮะกว่า เลยก็ผิดสัญญา ถือว่าการผิดสัญญานี้นี้ไม่ฮารามแต่อย่างใดพี่น้อง อ่าเพราะมีความจำเป็น เพราะฉะนั้น ไอเรื่องการขายฝากนี่พี่น้องอย่าลืมว่าถ้าขายไปเร็วนี่ เชื่อว่าขายฝากก็จริงพี่น้อง กรรมสิทธิ์มีเลขของทรัพย์สินนั้นจะเลื่อนไปสู่คนนู้นทันที ไอ้ฝากเลยก็คอยไปซื้อล้อมนี่อันนี้คือเป็นสัญญาข้อตกลง นะถึงการผิดสัญญาข้อตกลงนี้ ฮารามหรือไม่นี่ ต้องพิจารณาว่าหนึ่งเมื่อทำสัญญากันแล้วตอนที่ทำสัญญาพี่น้องตั้งใจเลยว่าจะบิดพลิ้วจะผิดสัญญาอันนี้ถือว่าฮารามต่างหาก หรือว่าตั้งใจนั่นแหละว่าไม่ผิดสัญญาจะทำตามเงื่อนไขแต่เผอิญว่ามีความจำเป็นมีดอรูเราะห์มีมัสลฮะห์ที่รอญิฮะกว่า เลยก็ไม่ยอมทำตามสัญญานั้นอันนี้ถือว่าไม่ฮารามเพราะฉะนั้น ไอเรื่องการสัญญานี้พี่น้องเป็นข้อตกลงต่างหาก ไอเรื่องการซื้อขายก็ ถือว่าซอถูกต้องตามมากอ่านี่คือคำตอบของท่านอ่าเชคอิบนุกอดีรอันมันดีลีนะเกตอบเอาไว้ในหนังสือมาติยาโรของท่าน เนาะหน้าที่เจ็ดสิบสาม หน้าถึงเจ็ดสิบสี่ วัลลอฮุอะลัมเนาะ นะสุดท้ายนี้พี่น้องนะก็ <coughs> ขอขอบคุณพี่น้องทุกๆท่าน ที่ให้การสนับสนุน ถ้าหากว่าเราทั้งหลายให้การสนับสนุนเราทั้งหลายช่วยเหลือกัน นะแน่นอนนะในงานศาสนาของเราจะดำเนินต่อไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและถาวร นะเพราะฉะนั้นเรือพี่น้องนะต้องวิ่งกับในน้ำต้องวิ่งในทะเลนะเพราะฉะนั้นเรือวิ่งบนนุ่นก็เป็นไปไม่ได้ นะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งปลา นะเพราะฉะนั้นตั้งผมและก็ทีมงานทุกคน อยากจะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่ให้การสนับสนุนโดยดีตลอดมา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะพี่น้องที่ให้การโอนเข้ามาหรือว่าช่วยเหลือในเพจของเราเป็นประจำในทุกๆทุกวัน ที่เข้าทางบัญชี อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่าน แล้วแต่กำลังความสามารถของพี่น้อง เราไม่ได้มีการกำหนดค่าเกณฑ์ตรงนั้นพี่น้อง อยู่แต่ความอยู่ที่ความอิคลาสนะอยู่ที่ความ บริสุทธิ์ใจนะของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนผลบุญคุณงามความดีของพี่น้องทุกท่าน และหวังเป็นอย่างยิ่ง จะได้รับ ฝากผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันอาคิเราะห์ นะวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
สนับสนุนโดย ผงชาลาซิสใครชงก็อร่อย หมอยาคลินิกฝังเข็มครอบแก้วยาจีน รับรักษาแบบแพทย์แผนจีน นายิบหนังไก่ระเบิด อร่อยเลิศระเบิดทุกคำซัมซัมแฟมิลี่ช็อปจำหน่ายสินค้าราคาโรงงาน โรงตีมีดบางแก้ว แปดหนึ่ง รับทำมีดการเกษตรทุกชนิด ตั้งอยู่หน้าโรงเรียนบางแก้วพิทยาคม อำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร ศูนย์ แปด หก สอง แปด เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก บริหารงานโดยช่างมะโสมยีธมัน คุณภาพเหนือราคาต้องมีตรา แปดหนึ่ง เท่านั้น